เขาเป็นเครื่องที่เป็นแบบ Single Socket นะครับแต่ว่าเขาใช้ ซี พี ยู ใน ซีรีส์ที่เป็นตัว Scalable นะครับปัจจุบันคือ Gen ห้า ครับจริงๆรองรับ Gen สี่ ด้วยนะครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไอทีทุกท่านครับพบกับผมฮิม QuickServ ครับ วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆมารีวิวนะครับเครื่อง Server ที่เป็น rack ขนาด หนึ่ง ยู นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นไม่ใช่เล็กสุดนะ เป็นรุ่นที่ขยับขึ้นมารุ่นหนึ่งนะครับรุ่นน้องเขาเนี่ยคือ ดี แอล สองสิบ นะครับตัวเนี้ย ดี แอล สามสองศูนย์ Gen สิบเอ็ด ครับ ข้อดีของรุ่นนี้นะครับก็คือว่าเขาใช้ ซี พี ยู ที่เป็นตัว Intel Scalable ปัจจุบันก็คือเป็น Gen ห้า แล้วนะครับตัวเครื่องนะครับรองรับการใส่ การ์ดจอด้วยนะครับสามารถใส่การ์ดจอที่เป็นแบบ Double Wide ได้สูงสุดถึง สอง การ์ดเพราะฉะนั้นเขารองรับการทำงานที่เป็น เอ ไอ นะครับหรือว่าไปทำเรื่อง private เอ ไอ ในองค์กรนะครับ Memory เหลือๆนะครับสองเทราไบต์แล้วก็มี power supply ที่เป็นแบบ redundant ครับ เริ่มจากด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยเราถอดหน้ากากออกเนาะหน้ากากเขาแยกมานะครับจริงๆถ้าปิดหน้ากากมันก็จะค่อนข้างสวยงามนะครับมีโลโก้ HPE ที่เป็นสีเขียวๆนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่แต่ว่าตอนนี้เราถอดหน้ากากออกมาเรียบร้อยแล้วอันนี้ด้านหน้านะครับอยากอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจถึงตัวสล็อตใส่ฮาร์ดดิสก์ที่เป็นแบบ hot swap นะครับ ตัวนี้เราเลือกใช้ได้ค่อนข้าง หลากหลาย นะครับ SATA เอส เอส เนี่ยใช้ได้แน่นอนนะครับแต่ว่าท่านใดต้องการใช้ ยู ดอท ทรี นะครับหรือว่า disk ที่เป็นประเภท เอ็น วี เอ็ม อี เนี่ยเราต้องเลือกโมเดลที่เป็น สองจุดห้า นิ้วเท่านั้นนะครับ โมเดลที่เราเลือกมาแล้วเนี่ยนะครับที่มารีวิวกันตอนนี้นะครับเป็นแบบ สองจุดห้า นิ้วนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่า มันจะใส่ได้ทั้งหมด แปด ลูกนะครับแต่จริงๆแล้วเขามี option ตรงนี้ด้วย นะครับเราสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนนะครับตรง dummy ตรงนี้นะครับเป็นช่องใส่ฮาร์ดดิสก์เพิ่มเติมได้อีกสองลูกนะครับเป็นแปดบวกสองก็คือ สิบ ลูกนะครับหรือว่าตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น ดี วี ดี อาร์ ดับเบิลยู นะฮะที่มันเป็นตัว slim ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือ option แรกนะครับของดิสก์ที่เป็น สองจุดห้า นิ้วนะครับเพียงแต่ว่าท่านใดต้องการใส่ดิสก์แล้วก็ต้องการใช้ ยู ดอท ทรี ที่เป็น เอ็น วี เอ็ม อี เนี่ยต้องเลือกการ์ด RAID ที่เหมาะสมด้วยนะครับก็คือตัวตัวตัว backplane เขาเนี่ยรองรับ tri-mode แล้วก็คือทั้ง เอส เอส SATA แล้วก็ เอ็น วี เอ็ม อี เรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ทุกสล็อตนะ maximum ที่ใช้ ยู ดอท ทรี ได้จะใช้ได้สูงสุดแค่ สี่ สล็อตเท่านั้นนะครับอ่ะแล้วก็จะมี option หนึ่งที่อาจจะไม่ได้เอามาโชว์ในวันนี้ก็คือรุ่นที่เขาใส่ดิสขนาด สามจุดห้า นิ้วนะฮะอันนี้จะใส่ได้ทั้งหมด สี่ ลูก ปัจจุบัน HP มีดิส SATA นะครับที่ขนาด ยี่สิบ เทราไบต์นะครับถ้าเราใส่ max สี่ ลูกคืออะไรครับเรามี raw space ถึง แปดสิบ เทราไบต์เลยสำหรับใครที่ต้องการเน้นเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลนะครับ backup ข้อมูลสำรองข้อมูลหรือไปทำ เอ็น เอส อะไรพวกนี้นะครับ แอล เอฟ เอฟ นะครับหรือ สามจุดห้า นิ้วเหมาะ แต่ว่าท่านใดต้องการ performance ตัวเนี้ย work มากเพราะว่าใส่ สองจุดห้า นิ้วได้ถึง แปดบวกสอง รองรับ tri-mode ที่เป็น ยู ที ได้ด้วยอีก สี่ ลูกครับ ด้านหน้า นะครับ หู rack ตรงนี้ นะครับ มันสามารถงัดเปิดปิดได้นะครับ เวลาเราสไลด์ตัวเครื่อง Server เข้าไปในตู้ rack นะครับ ขนาดมาตรฐาน สิบเก้า นิ้วเนี่ย มันก็จะล็อกดังกรึกพอดีเลย แล้วก็มันก็จะไม่ไหลออกมานะครับ ท่านใดที่ต้องการถอดหรือว่าสไลด์ตัว rack ออกมาเนี่ย เราต้องการง้างตรงนี้เข้ามาด้วย นะครับ แล้วก็ค่อยดึงตัวเครื่องนะครับ มันจะมีสลักที่เอาไว้ล็อกอยู่นะครับ อันนี้ก็ สะดวกนะฮะ ตรงนี้นะครับมีอะไรนี่นะครับ เป็นตัว serial number นะครับ มันเป็น label ที่เราสามารถที่จะถอดเข้าถอดออกได้ นะคราวนี้ด้านหน้าเครื่องมองมาที่ด้านขวานะของตัวเครื่องเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิด ตัวนี้เวลาเปิดแล้วก็จะเป็นไฟสีเขียวขึ้นมานะครับ ใต้ลงมาเป็นไฟ Health แอล อี ดี โดยปกติก็จะไม่ขึ้นไฟส้มนะครับ ถ้าขึ้นไฟส้มแสดงว่าอาจจะมี Error อุปกรณ์บางอย่าง ตัว Activity นะครับของ Network Card นะครับ ด้านล่างตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม ยู ไอ ดี นะ ก็สามารถที่จะกดแล้วก็จะมีไฟขึ้นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ยู เอส บี นะฮะ ด้านล่างเป็น สามจุดสอง Gen หนึ่ง ส่วนด้านบนตรงนี้เป็นพอร์ต Management นะครับ ไอ โอ ก็คือเอาไว้ต่อกับ Notebook นะครับ เพื่อ Monitor ดู log ดูอีเวนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวเครื่อง อ่ะส่วนด้านนี้มีอะไรนะครับ ถามอีกอันหนึ่งไม่มีอะไรนะครับ ก็คือเป็นบอกตำแหน่งของอ่า bay disk แค่นั้นเองนะครับ ว่าลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยอ่ามันเรียงยังไงนะครับ คือ sequence มันจะ เป็นไปตามนี้เลย นะครับ ก็จะไล่อย่างเงี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อะไรเงี้ยนะครับ โอเค ด้านหน้าก็ จบแล้วนะ ตรงนี้อาจจะเป็นถ้าดิสที่เราซื้อมาจาก HP เนี่ยเขาจะมีตัว disk carrier นะครับ หรือว่าตัว bay disk มาให้เราสามารถที่จะกด ชักเข้าชักออกเนี่ยได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใส่มา มันจะมี dummy ปิดมาให้เรียบร้อย ด้านหลังของตัวเครื่อง ชึบโอเค เครื่องค่อนข้างหนักนะบอกเลย อ่ะอาจจะต้องยกสองคนนะครับ ตัว ด้านท้ายนะครับ มุมด้านขวาตรงนี้เป็น power supply มีหลายขนาดมากๆนะเริ่มต้นที่ ห้าร้อย วัตต์นะครับ เป็น redundant นะนะครับ ห้าร้อย วัตต์ รุ่นที่เรามารีวิวตัวนี้เป็น แปดร้อย วัตต์ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีรุ่นที่ power สูงขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมโปรยไปแล้วว่าตัวนี้เหมาะกับการใส่พวก จี พี ยู ทำเรื่อง เอ ไอ เพราะฉะนั้นเขาจะมีรุ่นที่เป็น หนึ่งพัน วัตต์ นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ โอ้โห มีหลากหลายขนาดมากๆ ก็เลือก ตามอุปกรณ์ที่เราใส่เข้าไปแล้วกัน ไปเรียนนั้นมาอันนี้ work มากๆนะครับอ่ะ ขยับมานะครับ สังเกตว่าจะมีช่อง ใส่ตัว การ์ดนะครับสองสล็อตตัวนี้เป็นแบบ full high เลย นะครับเราสามารถใส่ตัวการ์ดจอได้เลยนะครับขนาดที่เป็นแบบ double width เนาะได้ทั้ง สอง ตัวเลยนะฮะ double wide นะโทษทีครับ ด้านล่างตรงนี้ เป็น โอ ซี พี สามจุดศูนย์ นะครับเผื่อว่าเพื่อนๆท่านใดอยากจะไปใส่การ์ด Network นะครับจะเป็นพอร์ต สิบ gig เอส เอฟ พี นะครับ ยี่สิบห้า gig สี่สิบ gig อะไรพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะเลือก โอ ซี พี การ์ดนะครับเข้ามาใส่ตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับก็จะได้ไม่ไปเปลืองสล็อต พี ซี ไอ ตรงนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่ารุ่นเนี้ยไฮไลท์เขาอย่างหนึ่งก็คือว่า พี ซี ไอ Express เนี่ยเป็นแบบ Gen ห้า ทุกสล็อตเลยนะครับรวมถึง โอ ซี พี สามจุดศูนย์ ตัวนี้ด้วยนะมัน speed สุดยอดนะฮะ ตัวนี้รองรับ option นะครับท่านใดต้องการใช้ตัว Serial Port สามารถเพิ่ม option ได้ Network Card มีมาให้ สอง ช่องเป็นแบบ Gigabit ครับแล้วก็มีพอร์ต Management นะฮะตัว ไอ โอ ที่ Manage ผ่าน ไอ พี นะครับผ่าน Network ก็ให้มาด้วย หนึ่ง ช่องนะครับ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง สอง ช่องนะฮะแล้วก็ ยู ไอ ดี เนาะ โชว์เวลาเรากดจากด้านหน้าก็จะมาสว่างที่ด้านหลังด้วยครับแล้วก็สามารถต่อออกจอได้ด้วย วี จี เอ ตรงนี้เขามีตัวเขาเรียกว่า Boot Optimize Storage นะครับเราสามารถใส่ฮาร์ดดิสก์นะที่เป็นแบบ เอ็ม ดอท ทู นะครับทำ RAID หนึ่งมาเลยนะครับตามสเปคเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีตัวเลือกเยอะก็คือขนาด สี่ร้อยแปดสิบ กิกนะครับเราสามารถที่จะใส่ตรงเนี้ย นะครับทำ RAID หนึ่ง สี่ร้อยแปดสิบ กิกมาแล้วทำเป็นตัวบูตเครื่องนะครับเอาไว้ลงโปรแกรม ลง โอ เอส ต่างๆนะครับลงซอฟต์แวร์ที่เป็นพวก Hypervisor พวกเนี้ยก็สามารถ install ได้จากตัวดิสที่อยู่ด้านหลังเครื่องทำให้เราไม่เปลือง พื้นที่ด้านหน้านะครับเอาไปใช้ในการเก็บข้อมูลได้เต็มที่เลย วิธีการเปิดฝาเคสนะครับตรงนี้มันจะมีสลักให้เราดึงอยู่นะครับวิธีการเนี่ยเราต้องกดย้อนกลับมาก่อนนะครับแล้วก็งัดขึ้น นะครับกดย้อนมาก่อนนะแล้วก็งัดขึ้นนะครับถ้าท่านใดไม่กดออกมามันจะแข็งมากนะผมลองมาแล้ว กดย้อนนิดนึงนะครับแล้วก็กระดกขึ้นอ่า เรียบร้อย เปิดฝาเคสแบบง่ายๆเลย เนาะอ่าในฝาเคสก็มี ข้อมูลอยู่ โอ้เยอะเลยนะครับก็คือเป็น information layout ของ ตัวพอร์ตต่างๆ jumper ต่างๆที่มีในตัวเครื่องนะครับตำแหน่งดิสอ่านะครับแล้วก็ลักษณะของไฟ ที่โชว์นะครับหมายถึงอะไรนะท่านใดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมลองมาอ่านที่ฝาเคสได้ <coughs> ตัวนี้ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังไปแล้วว่าเขาเป็นเครื่องที่เป็นแบบ Single Socket นะครับแต่ว่าเขาใช้ ซี พี ยู ใน ซีรีส์ที่เป็นตัว Scalable นะครับปัจจุบันคือ Gen ห้าครับจริงๆรองรับ Gen สี่ ด้วยนะครับแต่ว่าเราคงไม่ได้ย้อนยุคไปแล้วเราก็ใช้ ซี พี ยู ที่เป็น รุ่นใหม่ๆนะครับสูงสุด ซี พี ยู หนึ่งตัวเนี่ยนะครับอยู่ที่ หกสิบ core นะครับเยอะมากๆนะครับ ตัว Slot Memory ตัวนี้ นะมีมาให้ทั้งหมด สิบหก ช่องนะครับฝั่งละแปด นะแปด สอง สิบหก Maximum อยู่ที่สองเทราไบต์ นะครับตัวนี้เป็น Memory แบบ อาร์ ดิม นะแล้วก็เป็นแบบ อี ซี ซี ด้วยนะครับท่านใดต้องการจะใส่เต็มสองเทราไบต์เนี่ยต่อสล็อตเนี่ยจะอยู่ที่ ร้อยยี่สิบแปด กิกอ่ะตัวนี้เราใส่มาแถวเดียว นะครับใส่แถวเดียวก็เปิดติดนะครับแต่ว่าถ้าไม่เพียงพอก็สามารถอัปเกรดได้ในอนาคต ไฮไลท์ของเขาเนาะอย่างที่แจ้งไปนะครับว่าอยู่ที่ตัวสล็อตตรงนี้มากกว่าที่รองรับ ตัวการ์ดจอนะครับที่เป็นแบบ double wide นะครับสามารถใส่ได้เต็มๆเลยนะครับก็คือการ์ด จี พี ยู ที่เราเอามาประมวลผลเรื่อง เอ ไอ นะครับเราสามารถที่จะ ใส่ได้สองใบเลยนะครับจริงๆตามสเปคเขียนสี่ด้วยนะแต่จริงๆแล้วในทางปฏิบัติคงไม่มี space พอขนาดนั้นนะครับใช้งานจริงๆก็คือสองใบแล้วก็อาจจะไม่ใช่การ์ดจอที่มีขนาดใหญ่ มากนะครับอาจจะต้องสั้น นิดนึงนะครับแต่ว่าความสูงตรงเนี้ยนะฮะคือ Full High นะตัวนี้เองเนี่ยค่อนข้างเหมาะกับงานที่เป็นประเภท เอ ไอ นะครับแล้วก็ตัวการ์ด นะครับ พี ซี ไอ Express นะตัว Riser ที่เขา convert มาตรงเนี้ยก็เป็น สิบหก เอ็กซ์ นะครับแล้วก็เป็นแบบ Gen ห้า เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องประสิทธิภาพเรื่องการทำงานร่วมกับพวกการ์ดจอเนี่ยอันเนี้ยถือว่ายอดเยี่ยม นะครับ อ่ะตำแหน่งนี้ก็เป็นไฮไลท์ของเครื่องเขานะครับเหมาะกับการทำเรื่องของพวก private เอ ไอ เอ่อมีจุดหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆได้ดูก็คือตรงนี้ นะครับหลายๆท่านอาจจะเอ๊ะมันมีอะไรนะจริงๆเหมือนเป็น Air Duct เล็กๆถ้าเปิดขึ้นมานะครับ ตัวนี้รองรับการใส่การ์ด เอ็ม ดอท ทู ด้วย สองใบ นะครับเผื่อว่าท่านใดอ่ะยังไม่อยากลงทุนตัว Boot Optimize Storage ตรงนี้เพิ่มเอา เอ็ม ดอท ทู นะครับมาใส่ตรงเนี้ย ได้เลย นะครับรองรับสองสล็อตเลยมีอันนี้มีมาให้เลย นะครับแล้วก็ในเครื่องเองก็ยังมีพอร์ตพวก ยู เอส บี นะครับอ่าเราสามารถที่จะใช้ ตัว Flash ยู เอส บี เล็กๆนะครับปลั๊กเข้าไปเพื่อทำเป็น internal disk อีกก็ได้นะครับจริงๆตัวนี้เรื่องของ boot option เนี่ยค่อนข้างมีให้ให้หลากหลายแต่ว่าโดยส่วนตัวผมก็จะค่อนข้างแนะนำตัว เอ็ม ดอท ทู ที่อยู่ในตัวเครื่องตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับมีพัดลมระบายอากาศมานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัว นะครับติดตั้งมาให้เต็มเลย นะครับขออนุญาตปิด วิธีปิดก็ ง่ายๆนะครับ รุ่นนี้ที่ผม เกริ่นมาก่อนนี้แล้วแหละว่าคือตัวเขาเนี่ยรองรับ ดิสข้างหน้าได้หลากหลายประเภทนะครับหรือว่าเราเรียกว่า tri-mode เลยก็ได้คือทั้งดิส SATA เอส เอส นะครับแล้วก็ NVMe ที่เราเรียกว่า ยู ดอท ทรี นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกใช้พวก RAID Controller เนี่ยก็อาจจะต้องให้เหมาะสมกับตัวดิส ที่เราเลือกใช้ด้านหน้าด้วย นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัว โอ ซี พี สล็อตนะครับที่ผมได้แจ้งไปเนาะซึ่งอันนี้เราก็ยังไม่ได้เลือกใช้ตัวที่มันเป็น Network Card นะครับเราเลือกใช้ตัว โอ ซี พี ตัวนี้ที่เป็นตัว RAID Controller ที่เป็น Hardware RAID นะครับเราฝังอยู่ตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยข้อดีก็คือว่ามันไม่เปลืองสล็อต พี ซี ไอ ทั้งสองช่องนะครับที่เอาไว้รองรับใส่พวกการ์ดจอพวกนี้จะตอบโจทย์มากกว่า ประมาณนี้แล้วกันเนาะ detail ของพอร์ตเนี่ยจะมีอีกบ้างนะฮะแต่ว่าเราคงไม่ได้ใช้ option พวกนั้นเท่าไหร่นะครับ หลักๆก็อยู่ตามที่ผมได้แจ้งไป วิธีการปิด ตัวเครื่อง <coughs> ครับอ่ะ เราวางนะครับ อ่าให้เยื้องมาข้างหลังนี้นิดนึง นะครับอ่าให้เยื้องมาข้างหลังนิดนึงก็ประมาณแบบสักเกือบเกือบเซนนะครับ แล้วก็อาจจะต้องกดกดนะครับบริเวณตรงกลางเครื่องแล้วก็สไลด์นะครับ อ่าสไลด์ไปด้านหน้า แค่นี้นะครับ แล้วก็กดที่ล็อกตรงนี้ลงไป ปึ๊บเรียบร้อย ง่ายมากนะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้สะดวกนะครับ ตัวนี้มีถ้ามีไขควงนะครับ เราสามารถที่จะขัน ไขควงไว้ เพื่อไม่ให้งัดตัวฝาเคสออกมานะครับ ก็เป็นตัวล็อก ฝาแต่จริงก็ง่ายๆครับไขควงปากแบนนะครับขันเข้าขันออกได้เลย โดยสรุปนะครับตัว ProLiant ดี แอล สามสองศูนย์ Gen สิบเอ็ด ตัวเนี้ย เป็นเครื่อง หนึ่ง ซี พี ยู นะครับที่อ่า performance สูงนะครับ ตัวแชสซีเขาเนี่ยรองรับดิสได้หลากหลายประเภทนะครับ แต่ว่าไฮไลท์จริงๆก็คือดิสที่เป็นตัว ยู ดอท ทรี นะครับ ซึ่งใส่ได้ด้านหน้าเครื่องเนี่ยสูงสุดถึง สาม ลูกนะครับ รองรับตัวการ์ดจอที่ทำงานบน พี ซี ไอ Express Gen ห้า ได้ สอง สล็อตนะครับ เอาแบบใช้งานได้จริงๆนะนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวเครื่องเขาเนี่ยเหมาะมากๆกับเอาไปทำงานที่เป็นเรื่องของพวก private เอ ไอ นะครับ องค์กรปัจจุบันเองเนี่ยเริ่มอยากทำ เอ ไอ ส่วนตัวเนี่ยเริ่มต้นที่รุ่นไหนรุ่นนี้เลย นะครับ ไม่มีรุ่นไหนเหมาะสมที่สุดเท่ากับ รุ่นนี้แล้วนะครับ ทั้งในเรื่องของตัวราคาแล้วก็ประสิทธิภาพนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะอาจจะลืมนะ มี หน้ากากให้ด้วยนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่นะ ก็ ฝากไว้นะครับ ก็สเปคก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็แนะนำไปแล้วนะครับ ว่าเขาก็เหมาะกับ workload ในบางประเภทที่เหมาะสมกับตัวเครื่องเขานะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในการรีวิวเครื่อง Server ในลำดับถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ